สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับผม กินข้าวกันพี่น้องมาเลยมาเลยข้าวซ้ำกันครับ <laughs> อยากมาได้ไม่ต้อง สวัสดีคนดูศูนย์คนนะครับผม วันนี้พี่น้องหายใจ สวัสดี สวัสดีคนดูหกคนนะครับผม ให้พี่น้องได้กินข้าวกัน ซ้ำกันครับ สวัสดีคนดูยี่สิบสี่คนนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ ไม่เสียตังค์
อ๋อ ต่อตรงที่เจอกัน
สวัสดีคนดูครับผม สวัสดีตอนเช้าจากสวัสดีพี่ปาด้วยนะครับผมสวัสดีพี่ปาครับ สวัสดีพี่ปาด้วย
พี่น้องพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่เขียนในการเรียน เขียนในหัวได้ดาวด่วนเลย เลยสดได้เลยสดได้เลยสดได้เลย
อ่านี่แกงส้ม สวัสดีพี่ปาด้วยนะครับผมพี่ปา
น้องพี่น้องกินของครับกันครับผม
พี่ปาดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสุภูทุกคนพี่น้องโอ้สามสิบเจ็ดคนแล้ว เออไม่ใช่เห็นใครไรไร
อ๋อ
โอเคโอเคโอเคกินข้าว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 มันอายเพิ่นตัว
อืม
มันอายเพิ่น
อืมนุ่งกันว่า
กินเมียกินมีข้าวเมียมาเลยนี่
อืมอยากจะรู้กี่ห้องน้ำนะ
เออแซ่บบุจีน
อันนี้ร้านร้านนั้นร้านประจำมัน
อืม เออ
แบบนี้
กินข้าวพี่น้อง
มาครับมาครับ ไม่บอกก็รู้ว่าเครียดได้หมด พี่ปาบอก เครียดพี่น้องตี พวกพวกแบะอยู่หัน
หางแก่นมูนไปหนึ่งกี่
ช่วงนี้อ่าสิ้นเดือนนะพี่น้องสิ้นเดือนของผู้หญิงนะสิ้นเดือนของผู้หญิงก็เข้าใจอยู่ครับ ไม่พี่น้องได้ทำกันครับผมโอ้ยเสียตังค์ไม่เห็นหน้าเครื่องเครื่องเรียนเขาไม่หรอ
อืม มาบ้า
โอ้ย ก็เพิ่งเยี่ยมเช้ามาเนาะเพิ่งเพิ่งไปเยี่ยมมันตอนเช้ามาพี่น้องเยี่ยมมาอยู่
บอกอย่าฟังกันไปได้แน่ไหน
อืม
กูไปเยี่ยมมา
ผู้ไปเยี่ยม ผมไม่ได้เข้าไปพี่น้อง ตอนนี้โควิดเขาเขาเขากักนะเขาไม่ให้เข้านะเขาให้เข้าแค่เขาไม่มีบัตรให้เยี่ยมด้วย
ใครเดี๋ยวก็ให้เขาอยู่
อืม
ก็ไปคอยก็ไปหานี่หน่อย
บัตรเยี่ยมพี่น้องเขาให้บัตรเช็ดบัตรเยี่ยมมาเป็นซื้อของน้าต่อมพี่น้อง แล้วก็แนบก็บัตรน้าต่อม แล้วก็ เอาไปยื่นเขาข้างหน้าโรงพยาบาลเนาะก่อนที่เขาเขาสิเบิ่งว่าซื้อซื้อบัตรประชาชนกับบัตรเขียวที่เขาเฮ็ดมาตรงกันบ่ จังซี่เขา มาเนียน แล้วต้องขอไปเอาเครื่องชั่วโมงเนาะเข้าไปเยี่ยมชั่วโมงหนึ่งเนาะต้องออกมาเปลี่ยนครับเหมือนคุณนายยาวพี่น้อง
แบ่งกันแบ่งกัน
คุณนายยาวเข้าไปบัตรถือบัตรต้องไปบัตร เบี้ยนเขาวันเขาก็จอดเบิ่งอยู่ว่าที่เขาว่าเข้าไข่เขาอยู่ไข่อยู่
บ้านมันตรงกันเขาให้เขาอยู่
อ่ามันจะบัตรมันตรงกัน
วัตมีบัตรวัตมีบัตร
ประมาณเขาเท่าคน
อืม ครับเป็นการป้องกันนะพี่น้องเนาะ
โอ้เจ็ดร้อยคนแล้ว
เก็บ
เก้าร้อยแล้ว
เพราะว่าตอนนี้โควิดก็มาแรงมากนะครับตอนนี้หนักแห้ง
นะคอมเมนต์ยัง อ่าน
กินจ้าเจเรมี่กำลัง มีกำลังใจสู่ต่อไปขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
เขาไปเห็นเมื่อเช้านี้หน้าตาซื่นอยู่ค่ะ
อืม
ดีใจอยู่ซื่นแล้ว กินข้าวแซ่บ กินน้ำเก่งคือหยังนี่กินเบิดแต่ละ เพิ่นซื้อเข้าไปให้มื้อเช้าสี่ขวดเพิ่นว่าตอนเที่ยงเอามาอีกเด้อบ่พอเด้อนี่กินเบิดคาวเดียวเพิ่นว่า
อืม อืม
กินน้ำเก่ง ก็สิดีเนาะไปเราก็จะได้ทำงานปกติเร็วๆ
กินน้ำ
นะครับ แล้วก็อาหารนี่คืองดเค็มเลยนะครับงดเค็มเลย
หมดเข้มพี่น้องเพิ่นมากินของเข้มๆแต่ทำงานหนัก กินได้แต่ซอสน้ำปลาได้
โอเค
<laughs>
เลยกินไม่ได้บะเกลือห้ามกินเกลือ
เกลือทำกินเกลือกินซอสน้ำปลาได้อยู่
กินข้าวพี่น้อง
เราไปลองมาเลย
กินแต่อันจักสิกินอิหยังแต่ละคาบ แต่แนวเก่าๆอยู่หน้าโรงบาล
เคยรู้จักเบิดคนน่ะดิ
อืม
ในห้องบ้านนี้
คันสิไปกินอาหารตามสั่งก็บ่อยากลงไปบ่อยากไปนั่งมันโควิดหลายเนาะ
แน่นอยู่
กินเบิดคุร้านแล้วครับ <laughs> ย่างเลาะอยู่หั่น
ก็เลยซื้อมากินนำห้องกินข้าวแล้วก็จะนอน
ไม่ดีด้วยแล้ว
เล่นท่า
เดี๋ยวเรานั่นเลย
มันอีหลีล่ะอ้าปากก็ว่าอยู่ <laughs>
พ่อต้องรับอ๋อพ่อวะ
นี่ว่านอนเล่นพี่น้องจังหวะนี้มันก็โดนอ้าปากก็ว่าโดนนี่ มันอีหลีแหล้ว บ่เห็นน้องคอมเมนต์อยู่ไกลครับ
อืม
อ่านเอาเรื่องอยู่ไกล
ครับนะ
อืม
รอเครื่องมาอ่าน
ไหนมันคือไง ไหน
อืม
อ๋อก็มาเลื่อน
อืม
คอมเมนต์ก็มาเลื่อนเป็น
น้องขัง
มันค้างได้นั่น ค้างบ่ค้าง มันค้างได้เลยว่า เลื่อนขึ้นมาเรื่อย
ไปเลยไม่ต้อง
ไม่เดี๋ยวคอมเมนต์เนาะที่เราเบิ่งก็ซื้อ
เดี๋ยว
เด้
โอ้
นั่นน่ะวางได้น่ะ
เอาโอดกินหลายๆเด้อ สิจอย โอ้ครับครับผมขอบคุณเบาหน้านะครับเด้อ
เบิ่งหน้าโลดเบิ่งหน้าโลดจนบวม
วันนั้นกลับไปบ้าน แม่ไปหาแม่แม่ตกใจ ลูกหนาเปลี่ยนมันแก้มโดดออก
หน้าก็บวมแต่ลูกว่าซั่น
<laughs> สวัสดีคุณดูเจ็ดสามคนนะฮะ
มาเด้อค่ะกินข้าวกินข้าว
บ่บวมนึงได้เบิดอันอันใดบ่เบิดก็อยู่ในตะเล่าเนาะ
ผู้รับเหมาพี่น้อง
ผู้รับเหมาน่ะ
แล้วตอมตั้งไงว่าผู้รับเหมา
เออนี่แซ่บอยู่แซ่บอยู่
ผู้รับเหมาอาหาร
ถ้าเขากินกินแต่ไอ้ขี้กินนั่น
แซ่บอยู่เด้
ซื้อมาแล้วซื้อได้ไม่เท่าว่าตอนไม่เท่าอยู่ อ่ะกินไปได้อดเว้นไม่เท่าว่า
ตั้งแต่แม่ว่าแต่เมื่อบานเนาะ
อืม
ซื้อมาหลายๆ คนไหนจะหลบเลย
อาหารปิ้งเมืองยามมื้อเช้า
เอาเอามา
ปิ้งย่าง
กินกับกินกับหยังเบาหน้าว่ะ
อาหารเช้านี้
อืมไปแล้วพุ่นปิ้งตับแหนม
นี่พี่น้องพี่น้อง
อันปิ้งกึนไก่แก้ว
นี่พี่น้องให้เจ้าขาย แต่ว่าสื่อเจ้าจำเด้อให้เจ้าขาย
เอามาอย่างเดียวไว้ฝุ่นท้ายรถฝุ่น
ลืม
ผ่านย่างไปเอา
ลืมลืม
เดี๋ยวจังเดี๋ยวย่างไปเอาเที่ยงเนาะ
อืม
ขอร่วมมัน ขอรวมไรนะ
มาเด้อค่ะมาเด้อกินข้าวเช้านำกัน
เดี๋ยวเขาจะขอรวมไรนะมึงเห็นนะ
อืม
เขาก็ดับกับเขาจะเด้งมาเห็นเขาผู้อื่นเห็นเห็นเขาอย่างนั้นนะ
กินข้าวเช้าด้วยกันนะคะ
สวัสดีครับซีเพื่อนนะครับผม
แซ่บเลยบ่กินข้าวหมดอ่ะ
อ๋อแซ่บเนาะ
เมื่อเสียไปก้อยปลากินกับในเอื้อง
แล้วบอกอ่างแล้วมาบอกอ่าง
คุณต้อมก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะจะมีแรงเฝ้าคุณยุ้ย
ขอบคุณนะครับขอบคุณหลายๆ ตอนนี้
นั่งดูหิวเลยสู้ๆจ้าทุกคน
อืม ตอนนี้คนส้มคนดูตอนนี้ เอฟ ซี กับ ท่านผู้ชมก็ดูแลเจ้าของน้ำอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับผม
เพราะว่าไอ้โรคอะไร
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวก็ดูแลกันทุกทุกคนพี่น้องเด้อ
เนาะ
ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากโอ๊ดเยาว์ ชาแนลนะจ๊ะ
ไง
อืม ล่าสุดเพิ่นถามว่าผู้ใดเปลี่ยนหน้าปกเพจเพิ่น ใครเป็นคนเปลี่ยนเอารูปบักหุ่งใส่ไหม เจ้าบ่
บ่นะเขาได้เห็นเป็นเนาะ
หัวหน้ามันมีแต่เกา
บ่แม่นแล้วกี้ว่าแม่นรูปนั้นเด้เพิ่นว่าเพิ่นเปิดเบิ่งอยู่มื้อเช้า
มันเป็นรูปมันกระต้องท้องก็มันอยู่ใช่ไหมโรคบอกโรคบอก
รูปเสือดำแล้วรูปจุบรูปจุบผากใช่
อืมมันเสือดำนะเขาเรียกบอก
เออนั่นล่ะเพิ่นถามว่าไผเปลี่ยน
เออเออ
เขา
มันเป็นมา
ข้อยก็เลยว่าก็บ่น่ะต้องก็พี่โอติว่าซั่นเออรูปเก่ามันเป็นรูปเสื้อดำเพิ่นว่าเออก็สิแม่นล่ะเขาก็เลยเปลี่ยนก็เลยว่า
มันไม่ดี ตอนนี้เชียงราย ตอนนี้เชียงรายหนาวมากเลยโอ้ยครับพี่น้อง
หนาวแต๊ะๆเลยเนาะ
อยากไปเที่ยวอยู่พี่น้องเชียงรายอยากไปเที่ยวอยู่นี่เพิ่นไปเที่ยวมาล่ะ
ฮะ
อยากไปเที่ยวมาล่ะแม่นปะ เชียงราย
อืม
เป็นไง
หนาวอีหลีเด้อบอกบอกไข่ๆเฮาเลยแต่
อืม
จ้ะ
บอกว่าเครื่องเลย
รักและเป็นห่วงทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ปานะครับขอบคุณพี่ปานะครับ
ครับผมครับ
พี่ปาดูแลตัวเองนะพี่นะ
มาคนคือเบิดไปแล้วบัดนี้
หืม
คนคือหนีไปแล้ว
คนพ่อก็ดูแลตัวเองด้วยนะ
ต่อไปยังไงเนาะ
สวัสดีเช้าวันจันทร์ครับเช้าวันจันทร์กินข้าวอ่างพี่น้อง
บ่อยากดอกเขาเจ้าว่ามีแต่ปิ้ง
หืม
ฮะ อ๋อเสียจังเลยเนาะปิ่งคนแนวอะไรนี่
กินข้าวอ่างครับผม เอารูปบ่ใส่เสื้อเลยติวันนี้อหย่างว่าบันมาหน้า
หนูบ่ใส่เสื้อหยัง
ว่างของเก่าตะวันมาหน้าว่าของเก่าลงตะวันตูนเจ้าของต้องพิมพ์มาเลย
น่ะเห็นบ่เห็นว่าไอ้ในกินบ่เบิดกับพี่ตาหัวญาติแบบจมมาหัวอ้วนไป
กินแต่หูพี่น้อง
สาวนางง้อเอ้ย
พี่ต้อมเจ้าคือกินเป็นแซ่บแท้ เน็ตเน็ตเน็ตพอดี <laughs> บาวหน้าอืม
เน็ตมาแล้วหน้าบอกว่าดี
อะไรอ่ะทำไมเป็นคนอย่างนี้บาวหน้า เป็นยูทูบเบอร์ใช้เน็ตเดือนละร้อยเก้าเก้าได้ไงอ่ะ ใช้เดือนละสามพันเนี่ยยูทูบเบอร์เจ้า
เอา
บาวหน้าเจ้า
จอบ่ได้บ่
เนี่ยขายขึ้นเด้อ
ฮะ
เนี่ยขายขึ้นเด้อ
โอ้ยยังไงกันละเนี่ยเขายืมมาแล้วนะ
ไอโฟนสิบเอ็ดพี่น้อง เน็ตบ่มี คือไม่แตกยัง
เอาแม่นที่เหมือนเด้
โทรหาพ่ออะไรเนี่ย
ไอโฟนเจ็ดไอโฟนเจ็ดไอโฟนเจ็ดเจ็ดพันเจ็ดพัน
เจ็ดเจ็ด
อืมเจ็ดพันบาท
คือมาหมื่นหา
อันสามดาวไอ้สามดาวไหมอันสามเชียง
อืมไอโฟนเจ็ดพันเจ็ดพันเจ็ด
เจ็ดพันได้นั่น
บ่
พันอ่ะ ไอโฟนมันก็เป็นมีเน็ตอยู่เลยไอโฟนเจ็ดพันผลเนาะสองกล่องของไทยคลิปอะไรอ่ะ
เอาก็บ่ค่อย
บอกว่าใส่ซัมซุงฮีโร่พี่ใหญ่ต้อมมันมา
บ่ค่อยได้ใส่เนาะ
เขาห่วยไปเนาะ
เมื่อใส่เอาให้แม่ด้วย
เอาสิข้อหาไม่ได้ยำคนป่วยนะเพราะเดี๋ยวข้อหาเนี่ยเน็ตบ่มีก็บ่มีถิ่มว่ะ ไม่ได้ใจเนาะ
เอาไว้เมียค่ะได้กินร้อนๆบัด
สวัสดี เอฟ ซีทุกท่านเลยนะฮะ หนาวหรือใครอ่ะ
ตอนนี้ตอนนี้คนเฝ้าก็กินข้าวแซ่บแล้วพี่น้องเพราะว่าเห็นคนป่วย
ติดคอด้วยว่าเพื่อนว่า
หน้าตาสดชื่นกินข้าวแซ่บกินได้นอนหลับแข็งแรงแล้วพี่น้อง
ดีใจเนาะ
ก็เหลือแค่
น้ำมือเข้า
ก็เหลือแค่ผ่าเอาเหล็กออกแล้วก็ ขันน็อตแล้วก็จะได้พักฟื้นบางที่คุณหมอว่าอาจจะส่งไปพักฟื้นอยู่โรงพยาบาลเลิงเนาะค่ะเดี๋ยวก็ต้องรอเบิ่งกันอีกทีหนึ่งว่าจะให้ไปพักฟื้นอยู่เรื่องอยู่ยโส รอเบิ่งก่อน
ละโส
ลาโสลาโสจังหวัดยังนี่
ละโส ละละโสแล้ว
ลาโสเป็นจังหวัดของของประเทศของประเทศไทยบ่
ก็ต้องรอเบิ่งก่อนนะคะแต่ว่ากว่าจะได้ผ่าเอาเหล็ก
ได้กินแล้วกินแล้วก็จมอืดท้อง
เนาะ
เอ้ยอิ่มโอ้ยบ่ย่อยอยู่หั่นสาวจมไม่เพียง
เป็นกระเพาะเนาะ
บ่ทันโดนอ้าปากให้หมู่เบิ่งวันนี้ งานแกงนั่นนี่บ่แม่นปิ้งเด้
อืม
นี่คือแกงนะพี่น้องบ่แม่นปิ้ง
กินให้เบิดเด้อข้าว
กินเป็นแซ่บเนาะมันครับผมไม่เอามาเลยพี่น้อง
คนป่วยดีขึ้นคนเฝ้าก็มีกำลังใจพี่น้องกินได้ยิ้มออกแล้ว
ไม่ยอมเดี๋ยว แล้วต้องมาพาปล่อยทั้งเหลี่ยมมั่งมั่งอยู่ แห้งหัวแห้งด้านนะ
อย่างบ้านนั่นน่ะคือคอมเมนต์แท้
อาเจ้าขึ้นหาสดแท้มัน
เอาคือสิถ่วงกันคักแท้
มันเป็นสดแดดส่องแดดส่องเห็นมันเป็นเงา
เดี๋ยวพี่ซองเดี๋ยวพี่ซอง
แดดมันส่องเลยหน้าผากเหลี่ยมแม่งแม่งอยู่เห็นป่ะสองดวงไว้ไว้ที่สองดวง
ภาคหน้าแต่ว่าภาคหน้าตั้งแต่มาเฝ้านี่เลยบ่แต่งหน้าจักเที่ย
ดีแล้วดีแล้ว การแต่งหน้าทุกวันแต่งหน้าเข้มๆทำให้หน้าทำให้หน้าแบบ แต่งงานดูดูไปหรอกมันมันใหม่นะ
เหมือนปลาเศร้าตัวละ ไปส่วงเกี่ยวเขาปลาขึ้นไหม
เออถือแดดนะถือแดดฟ้าคืนนี้
เอาบ่ได้ตากแดดก็เซาซะเนาะ
ตะกี้เพิ่นเพิ่นเฮ็ดงานเซเว่นพี่น้องเพิ่นแต่งหน้าเป็น งานมัน มื้อนึงไปหาแม่ย่านะ ย่าเห็น แม่ย่าแล้วว่าจะแต่งหน้าหนาอะไรลูกแว่น ย่าเคยเป็นสาวมาก่อน ว่าแต่งบางๆเด้อมันจังบ่พังหน้าของมัน
เดี๋ยวปีให้กันได้เป็น
หืม ก็ปีแล้ว สองปีว่ะ
สองปีกว่า
สองปีกว่า
อืม มันย้อนเจ็บเจ็บอ่ะ
<laughs>
เมืองห่วงแล้ว จอยเมืองห่วงลูกยางลูกยางนั่นลูกขึ้นเติมของยางเข้าไปว่าลูกขึ้นเติมของยางแบกกันแบกนี่อยู่กัน
อ๋อก็จะมีความสุขอีกแบบหนึ่ง
สวัสดี เอฟ ซี โอจอแฟนเพจทุกท่านเลยนะครับผม
อะไรแฟนเพจมันนี่
อ๋ออะไรไม่เพจแล้ว เขายังว่าโอจอไม่ได้ไม่ได้ไปยังโอจอใช่ใช่แนวนะ ลงไหนได้คลิปยังวะ ลงไหนได้เพจเนี่ย
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อบ่เห็นดอก
กินข้าวพี่นางกินข้าว
เบิ่งคือแนมบ่เห็นพี่น้องคอมเมนต์อยู่ไกล
อืม
อันอยากได้สองจานพี่น้อง แนมบ่เห็นอ่ะ
มื้อนี้มื้อนี้มีตำออเดอร์ด้วยค่ะผู้ใดอยากได้แจว
ทำมาเด้อ
add ไลน์เลยนะคะ แอท ศูนย์หกหก แอล เจ เอส เค ยู เลยค่ะ
ครับผม
มีแจ่วเหนียวและแจ่วบอง
ขายเจ้าได้เลยซื้อเจ้าจำไม่ออก
อย่าไปบอกให้ชมนะ
เอา เอามาอยู่เอาไว้รถ
อย่าบอกให้ชมนะ
เดี๋ยวมันสวยจังสิไปเอา
บ่บอกพี่น้องก็บ่รู้จักเด่น
เออ
ไม่บอกให้เจ้าขายหน้าเจ้าเอ้าสัวให้เนาะสิบาทแค่นั้น
บอกว่าคุณอยู่เลย
อืม
สวัสดีคนดูห้าสิบห้าคนครับ
ยังบ่สิบอก
มื้อนี้แม่ก็มีหญิงตำออเดอร์นะคะ ผู้ใดอยากได้ add ไลน์เข้าไปสั่งเลยนะคะแพ็คมื้อแลงส่งมื้ออื่นเช้า
ครับผม
คนบางหลายอยู่เด้เนี่ยทำนี่
อืมมาแล้ว
ร่องเจ้าเขาจ้างเบิ่งห้าสิบกว่าคนนี่มื้อเดียวแล้วแล้วแล้วแม่นบ่
สวัสดีจ้าคิดหอนดีลุย อยากเห็นพร้อมหน้าพร้อมตา กันเพื่อเบื้องแล้วมีความสุขครับผมเดี๋ยวก็ได้เห็นครับผมบ่โดนแน่นอน
ค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี บ่าวนานให้แล้วแล้วครับเอ้า ว่าท่าน
<laughs> ใกล้จะหายดีแล้วพี่น้อง
จะยังไงก็จะมาลอยเอาเอา เอฟ ซี กันอย่างนี้พูดเรื่องอะไรอยู่
เหลือนี่ล่ะผ่าตัดผ่าตัดเอาเหล็กเอาเหล็กที่เพิ่น ยึดยึดยึดหม่องสะโพกนะไว้ออกก็จะ พักฟื้นแล้วก็จะได้พักฟื้นเมื่อพักฟื้นอยู่บ้านแล้วละมั้ง
บ่าวหน้าคือบ่โซ่ข้อเขามาที่ล่ะเขามารวมกันที่ล่ะจะเป็นอยู่บ่
มันจ้องมันจ้องมันจ้องอิ่มแล้วไปเอาสมไป มันสิแห้งก่อน
ถามแล้วแล้วแล้วก็การอย่างว่าน่ะ
ไอ้โครงการบ้านสวนไม่อย่างบ้านสวนบ่าวนนาอย่างอ่ะ บ้านสวนนอนนาชาแนลอย่างให้ยังวะ ให้ข้างบังฮุงสิ
โอ้ยข้าวหุงยังอยู่ในน้ำ
เอาบ่
น้องมายังมา
อ๋อไม่ยังแบบ
น้ำเปล่าว่าจะ
ยังไม่ไม่เอา
ยังไงไม่ต้อง
ไม่ไม่ได้เลยถึง
ถ้าจะไม่ผมพูดละเมาไม่ต้องพูดละเมาอาหาร เขาว่าเบิร์ดกันเนี่ยพี่น้องมาผมเนี่ย
จ้าผม
อืมอืม
พูดเรื่องแหละ
น้ำหูน้ำ
ขำบาวนอนหน้า
นี่พ่อฉันมา
เข้าใจป่ะ
ตบตูดพี่น้องตบตูดน้ำเต้าหู้พี่น้อง
น้ำเต้าหู้ครับผม ใจร้าย
สั้นสั้น
กินข้าวแล้วไปนอนมากินข้าว
โอ้คนเมืองไหลเลย เก้าสิบกว่า สองไม่เนาะ
อืมช่องไม่
ด้วย
ขออีกสอง
เนาะอืม
เอาถือว่าหลายนี่ล่องล่องจางเจียวเขาเบิ้งนี่หลายปานนี่เอาหาสิ
เบิ่งตอนนี้ถือว่าหลาย
ไม่ต้มมันเจ
สิมีบางนั่งบ่เทียง
เออ ไหนขอเจ
มือเดียวแล้วแล้วเออหลายปานนี่
ถือว่าหลายอยู่ได้ตอนนี้เห็นไหมเนาะ
เผ็ดไหมเนาะ
สวัสดีสิพันครับ พอดีอัน ไอเพจเพจรักเนี่ยเพจโอ๊ตย่อยใช่เนี่ยพี่น้องมันไลฟ์สดไปแล้ว
มันมีปัญหาค่ะเจ้าหูมันเป็นหยัง
มีปัญหาอยู่ยังลงคลิป อย่างละบันเสียอ้วนอ้วนขึ้นข้างอีหลีช่วงนี้ นี่ว่าอ้วนพี่น้องไข่หลดไข่อุ้มทุ่มเลยเนี่ย
ตอนนี้นั่นบ่อยากบอกว่ากางเกงยีนใส่บ่ได้จักโตพี่น้อง
จะได้ผ่าตัดวันไหนฮะคุณต้อม
ต้องรอหมอครับต้องรอหมอ
รอหมอเช็คดูอีกวัน
หมอเพิ่นมาตรวจ
เพิ่นว่าเกือบครึ่งเดือนพู้นล่ะมั้งค่ะ
วันหยังมื้อนี้วันจันทร์อยู่บ่
อืม
เออมื้อนี้นะหมอพี่น้องพี่น้องหมอเจาะเลือดมื้อนี้แล้วก็มาเบิ่งค่ามื้อนี้แหละเพราะว่าหมอเช้าถ้าได้มามาหันบางมาเยี่ยมตอนเช้า
อืม
หมอสิมาช่วงอีกจักหน่อยแล้วเดี๋ยวนี้มาแล้วมั้งนี่
อ่าอ่า
สองโมงวันทำการวันสองโมงเนาะหมอก็สิมา
บ่ได้ผ่าง่ายดอก ประมาณครึ่งเดือนพู้นล่ะ
ก็สิแผลดีเติบแล้วพี่น้องให้คนแข็งแรงเติบแล้วจังสิพาได้
แม่นค่ะ ให้แผลเก่ามันดีก่อน
อืม
แล้วก็ให้คนแข็งแรงฟื้นตัวเต็มที่ก็จะผ่า ค่อย
แม่นครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะผ่าอีก
เดี๋ยวสิแจ้งอีกทีนึงพี่น้อง
แล้วเราก็สิแม่น
ว่า สิแจ้งไปมือต่อมือไปเรื่อยๆก็ติดตามทางกัน YouTube โอ๊ดเยา ชาแนล บ่ว่า
นี่รู้แล้วแนว
นี่ด้วย ชาแนลนะครับต้องติดตาม
นิลุยชาแนลนะคะ
เบิ่งนะครับพี่น้องเด้อสิเบิ่งอัปอัปเดตอาการให้เบิ่ง
ครับผม
นะครับผม สิบอกเรื่องเก่าๆหรอพี่น้องบอกก็ได้เรื่อง
การผ้าเอาเล็กออกคือเราไม่ต้องผ้าเอาเล็กหรือที่ที่
นี่ด้วย
แม่นค่ะก็น่า
เข้าไม่ออกซื้อผู้หญิงหรอก
น่าจะบ่ได้ใช้เวลาโดนคือคือตอนผ่ารอบแรก
ไม่หยังไม่หยัง ผ้าเอาเล็กออกซื้อ
ผ่าเอาเหล็กออกแล้วก็
เล็กคำไว้นะคำข้างๆไว้นี่ข้างๆ
ขันน็อตซื่อ
ผ้าเล็กออก
ๆให้มันแล้วแล้วไปเลยเลยนะคะจั่งสิบ่ได้
อยาก
มาผ่าอีก
อยากมันอักเสบบอกยังไงอักเสบมันขยับขยื่นดูมันมันเป็นโค้ง
จริงดูนะจริงดู
มันเป็นโค้งมาสูงผีเด้ มัน
มันกระดุ้งมันมันก็ใส่ข้างในข้างเนาะ
มัน แม่น
คือบ่ได้หักลูกขาอยู่หยังพอดีได้แซ่ไว้ห้องบ่ตีงอะไรนะแอลนี่ไม่ต้องแอลนี่เขาตีงปุ๊บคอยสิเขาตีงเครื่องคอยมันไปบ่ได้แอล มันกลายเป็นขยะเบิด
แม่น แต่ตอนนี้น่ะก็ยังก็ยังเจ็บอยู่เวลาขยับเพิ่น
มันกลายเป็นขยะเบิด
เอาเอามันเอียแล้วเนี่ย
ว่าเวลาขยับก็ยังเจ็บอยู่
ใส่ใส่ใส่
นี่ว่ะ
จะกินอะไรเออเลยเนาะ
โอ้ก็ยิ้มแต่เนาะบัด
เอาผู้สื่อวะ
กิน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 
ผู้สื่อมาอะไร
เขาเจ้าเอิ้นขนมอิหยังก็คือพี่น้องนี่
ใส่ไส้
คุณคุณน้องคุณหน้าตลาด
ขนมอิหยังก็
ใส่ใส่ไหม
แม่นบ่
ขนมใส่ไส้
พนักงานตลาดโลกข่อยรถข่อยมากเลยอยากซื้อนั่นซื้อนี่บอกไล่เลยเขาซื้อมาแล้ว พอกินเครื่องนะ
ตัวบ้านนะมันเพิ่งกินอยู่พี่อือเลยอยู่
พี่แต่ว่าว่ากินให้มันเบิดเด้อ
อ๋อ คุณทำไม โอ้มันขึ้นมาอะไรนะมันขึ้นเนาะมันขึ้นมาอะไรนะกินเขามันขึ้น
เดี๋ยว
มายุ่งเสียแล้วข่อย
เดี๋ยวข่อยจะดักไล่ตอนบอกเขาจะร้อนข่อยเปิดไฟดักไล่ตอนเขาจะนอน
ข่อยกิ้งเอาเลย
รถรถวิบากแข่งกันพี่น้องขึ้นมาเปิดปาดเปิดปาดอยู่
อิหยังนั่นน่ะ อิหยังก็จะบอกอิหยังคอมเมนต์อิหยัง
คนเป็นแบบ ขนมสอดไส้ขนมสอดไส้
อ๋อ
ใส่ไส้
ขนมสอดสอดไส้
บ่คือว่า
คืออะไรอ่ะนี่เหรอ
ขนมสอดใส่ขนมใส่ไส้นะ
แต่กี้ข้อยมักข้อยข้อยมักกินอันนำรสพริกๆยามมื้อเช้าแหม
ใจซื้อ
ยังไม่ใครวะ
ยังรถปีกปีกกันนี่
นี่ยังไม่ปี
รสรสตลาดน่ะแหม
รถกับเขาว่าเนี่ยรถปีกปีกโอ้เขาปีบแก้วแล้วเนาะท่าน
เออ เอ้า ก็รสพริกๆตลาด
หยิบเยอะเลย
เขาบีบ ยังปีกปีกดีเขาบีบแก้ดี
เออ
โอ้ยว่าเราตลาดนี้พี่น้องบ่เข้าใจ
เอา
รถปีกปีกกันมา
ลูกสาวข้อยพาเอิ้นนะแม่รสพริกๆมาแล้วรส
ปีกปีก เป็นกำลังใจให้ อันตอนนั้นบนสายตาเจ้า
เป็นกำลังใจให้นะคะจะติดตามต่อไปค่ะขอบคุณนะครับผม
จะติดตามตลอดไปค่ะ
มาไอเห็นเลยบ่
เอา
บ้าเถ่าบ้านนี้ก็เห็น
ข้อยบ่เฒ่าส่ำเจ้าดอกสนะข้อยอ่านออกอยู่
ไฟส่องตาข่อยซื้อ
แน่
ตะเวนส่องตาข่อย
ผู้ใดคิดฮอดนิลุยเดี๋ยวจักหน่อยนิลุยก็จะมาถ่ายคลิป สั่งรอยยิ้มสั่งสีสันให้ เอฟ ซี ได้หัวเราะคือเก่าแล้วนะคะมื้อเช้าก็ไปหาเริ่มมีเสียงแหน่จักหน่อยแล้ว
เป็นกำลังใจให้จ้าติดตามทุกคนจ้าขอบคุณนะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวมือแดน ไล่ได้เนาะไล่ได้เราถอดแบบพร้อมสิกลับบ้านด้วยว่าเนี่ยเดี๋ยวสิ
จัดเลย
สิจัดให้ ตุ่มตามเลยให้คนเบิ่งเลย
จัดให้ตุ้มตามเลยพี่น้อง ให้คนทำหน่อย รู้เลยครับ นี่ก็จะพูดได้เป็นเสียงเนาะ
ก็สิแม่นตอนนี้ก็กำลังเสียง
คิดว่าจะพากันไปไว้นี่ก็อดเป็นห่วงไม่ได้ มันมีอะไรเป็นห่วงครับพาพาไปบอกเลย
มันมัน น่าจะ น่าจะบ่ได้ผ่าโดนเนาะค่ะเพราะว่าเอาเอา
ครับผมไม่ไม่ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง
ผ่าเอาเหล็กที่เขายึดยึดสะโพกไว้ออกแล้วก็ขันน็อตค่ะแต่ว่ามันก็จะ
ออกซื้อที่แหวกออกซื้อ ขันน็อตขันมันอ่ะ
เจ็บคือเก่านั่นล่ะแต่ว่ามันก็จะบ่ได้ใช้เวลาโดนคือผ่าแรกตอนแรกเนาะค่ะ
เป็นกำลังใจให้ ค่ะไม่อยู่อยู่ครับผมนะครับ
บ่ได้ไม่ไม่อย่างนี้
ไม่
แต่บอลล่าไปไม่ยังอีกบอลล่าไม่ยังอีกไม่หนีไม่นี่
อิหยัง แล้วเม่นว่าหยัง
รักษาสุขภาพกันเด้อโอ้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ บาหน้ากับเส้นกันเด้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไหลแล้วไหลไหลแล้วไหลไปแล้ว
อ อีกต้อง บาหน้ากับเส้นกันเด้อ ดูแลตัวของน้ำแน่เฮ็ดแตะเบียกไรบ่มีเราเฮาบ่อยากเด้น
งออย่างละ
บ่ให้แต่เราเด้บ่ได้เด้นั่น
อะไรเงี้ย
แอดมินคนใหม่นั่น
บอลล่าผู้นี้คนพี่น้องคนธรรมดาจะธรรมดาเลย
พี่บานบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาสิไปอั่นย่างไก่น้อยให้กินค่ะแพ็กแจ่ว
อืม
ไปแล้ว
คุณหอนจะด้วยอยากเห็นรอยยิ้มเสียงหัวเราะได้อยู่แล้วครับได้ใช้แล้ว
เป็ดหน่อยได้ผ่านตุ่มใหญ่นึง โอ้ยบ่เบิดเด้อนี่
อืม
นั่นตัวโหนี่
บ่กิน หมูกินเบิด
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันกระดุมกัน โอ้ยดอก
โอ้ยมีการปลดกระดุม
บ่พี่ดอกไหม
อืม
บ่พี่ดอกแน่
ค่ากิน
โอ้ยอยากใครเริ่มเริ่มเต็มแล้ว
บ่บอกกันล่ามันสักที
ว่าเริ่มเต็มแล้ว
อิ่มแล้ว
โอเคพี่น้องเดี๋ยว เราจะมา ถ่ายคลิปอัปเดตลงให้ดูทางช่องอ่านิลุย ชาแนลแล้วก็
ค่ะ
โอ๊ตยาว ชาแนลนะครับไลฟ์สดมันนี่แหละไหนพี่น้องเขาไปเยี่ยมสาวมากมาไลฟ์สดจริงเขาแล้วก็บอกให้ฟังเป็นไงแนวกัน
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไปรอเยี่ยมเที่ยงก่อนเพราะว่าเยี่ยมเที่ยงคำบอกมันสิหลายกว่ากันเพราะว่า
อืม หมอมากนะ
หมอเขามามันสิบอกอาการให้ฟังอีก
โอเคผมเหรอ
เพิ่นก็แข็งแรงดีพี่น้องก็กินข้าวกินหยังโดยตัวเองกินข้าวกินแล้วก็กินแบน
แม่นค่ะ
กินยายำกุ้ม
หน้าตาสดชื่นมากเข้าไปมื้อเช้าหลังจากบ่ได้เยี่ยมมาแม่นสองมื้อแล้วบ่บ่ค่อยบ่ได้เข้าไป
ครับผม หน้าตาสดใส
<coughs> เข้าไปหามื้อเช้านี่ชื่นอยู่เราก็ไปเห็นเราก็มีกำลังใจ ชื่นแบบ หน้าตาแบบ สดใสแล้วแหมคือเราปกติที่เราบ่ป่วยแล้ว เก่งมากกินข้าวเก่งกินน้ำหลายคือหยังนี่
เดี๋ยวลาพรยังส่งรูปอะไรครับ
บ่ลายแจ่วดอกน่ะ
โอ้ยเจ้า
บ่
โอเคครับผมพี่น้องสำหรับอะไรหนึ่งอะ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม
อย่าลืมแจ่วเด้อค่ะอย่าลืมแจ่วผู้ใดสิสั่งแจ่ว แอท ศูนย์หกหก แอล เจ เอส เค ยู เลยนะคะมื้อนี้เรามีตำออเดอร์แพ็คมื้อแลงส่งมื้ออื่นเช้าผู้ใดอยากได้สั่งมาเลยนะคะออเดอร์เราหลายแรง
เดี๋ยวจะลาไปก่อนแล้ว เดี๋ยว
กิน
ว่านี่คือเก่งแท้
เจอกัน
ขยะเลยนะ
เจอกันได้หนาไหมเนาะ
จะกินไป
เดี๋ยวไม่กินข้าวอ้างไม่ออก
เอาลืมกินเอากินมาเนี่ยตรงกู
ไม่
สวัสดีค่
ตัวเดียวข้าวเหนียวมาตัวเดียวนึงไม่
ยังเลยกัน
ะ
ต้องกลัว
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปครับ